If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ เฟซบุ๊ค กลุ่มแล้วก็ ไอ จี นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า แซะทีมอื่นไม่ดูสภาพทีมตัวเองเลย แฟนแมนยูแซะอาร์เซนอลไม่โผล่ ยู ซี แอล นาน เจอย้อนเข้าตัว account ทวิตเตอร์แฟนบอลแมนยูชื่อดัง มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น account นั้นมีการโพสต์ล่าสุดพาดพิงถึงอาร์เซนอล ดัวลิปานักร้องสาวชาวอังกฤษที่เคยร้องเพลงก่อนเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบชิงชนะเลิศเมื่อปี สองพันสิบแปด ปรากฏตัวที่สนามรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมากกว่าอาร์เซนอลในรอบ ห้า ปีที่ผ่านมา แค่คิดว่านี่คือเรื่องที่ผมควรแจ้งให้คุณทราบ หลังจากนั้นทาง account ทวิตเตอร์แฟนบอลอาร์เซนอลชื่อดังเช่นกัน มีผู้ติดตามมากกว่า สองแสน account ตอบโต้โพสต์ดังกล่าวว่าอาร์เซนอลคว้าแชมป์มากกว่าแมนยูในรอบ ห้า ปีที่ผ่านมา แค่คิดว่านี่คือเรื่องที่ผมควรแจ้งให้คุณทราบ เพิ่งเปิดขายแค่สัปดาห์นิดๆ เขาไปซื้อให้ลูกใส่ทันที เชสฟาเบกัส อดีตกองกลางอาร์เซนอลวัย สามสิบห้า ปี ที่ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับโมนาโก แต่กำลังหมดสัญญาในเดือนหน้า มีการโพสต์สตอรี่ในอินสตาแกรมล่าสุดของเขา เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆที่เขาและลูกชายกำลังเตะฟุตบอลร่วมกัน โดยสิ่งที่ทำให้น่าสนใจคือลูกชายของเขาใส่ชุดเหย้าของสโมสรอาร์เซนอลซีซั่นหน้า ครั้งหนึ่งคุณเคยเป็นเดอะกันเนอร์ คุณจะเป็นกันเนอร์ตลอดไป ไม่อยากนั่งสำรองที่ปืนใหญ่ สื่อฝรั่งเศสเผย ซาลิบาหวังอยู่มาร์เซยต่อไป รอมาร์เซยจะกล้าทุ่มซื้อหรือไม่ สื่อ จี เอ็ม เอฟ เอ็น ประเทศฝรั่งเศส รายงานล่าสุดอ้างอิงข้อมูลจากโมฮัมเหม็ดเทอร์ปารีส ซึ่งระบุว่าวิลเลียมซาลิบา กองหลังฝรั่งเศสวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนั้น ต้องการจะอยู่ค้าแข่งกับโอลิมปิกมาร์เซยต่อไปในซีซั่นหน้า โดยที่โอลิมปิกมาร์เซยและอาร์เซนอลต่างรู้ถึงความต้องการของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเหตุผลสำคัญที่วิลเลียมซาลิบาต้องการค้าแข้งที่โอลิมปิกมาร์เซยต่อไปนั้น เนื่องจากเขาไม่ต้องการเป็นตัวเลือกสำรองที่อาร์เซนอล ในขณะที่ขึ้นอยู่กับโอลิมปิกมาร์เซยว่าจะยื่นข้อเสนอที่น่าสนใจมากพอหรือไม่ โอลิมปิกมาร์เซยไม่เคยทุ่มซื้อใครแพง ค่าตัวสูงสุดในประวัติศาสตร์ของพวกเขาแค่ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ ตอนซื้อดิมิทรีปาเยกลับมาร่วมทีมเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด และแน่นอนว่าการคว้าตัววิลเลียมซาลิบาแพงกว่านั้นแน่นอน สปิริตทีมยอดเยี่ยมแรมเดลพร้อมหนุนโอเดการ์ดขึ้นเป็นกัปตันทีมคนใหม่ แม้เป็นหนึ่งในตัวเต็งเช่นกัน ชี้โอเดการ์ดมีอิทธิพลต่อทีมสูง อารอนแรมเดลให้สัมภาษณ์ล่าสุดถึงเรื่องกัปตันทีมคนใหม่ของอาร์เซนอลที่มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่มาร์ตินโอเดการ์ดกองกลางตัวรุกนอร์เวย์วัย ยี่สิบสาม ปี จะเป็นกัปตันทีมคนใหม่เป็นทางการ หลังจากสวมปลอกแขนกัปตันต่อเนื่องจนจบซีซั่น มาร์ตินโอเดการ์ดคือผู้เล่นเงียบขรึม แต่ว่ามีอิทธิพลต่อทีมสูง เขาอาจจะไม่ใช่คนที่เปล่งเสียงดังมากที่สุด แต่คุณไม่ต้องการสิ่งนั้นจากกัปตันเสมอไป คุณสามารถมีผู้นำอีกสามคนที่ชอบตะโกนได้ เขารู้สึกดีมากเมื่อไรที่เขาสวมปลอกแขน และผมไม่มีปัญหาเลยถ้าเขาจะเป็นกัปตันทีม เขาได้ความเคารพจากผู้เล่นคนอื่นในทีม ไม่ใช่แค่เพราะว่าเขาทำอะไรที่ไหนหรืออย่างไร แต่ว่าเขาเป็นนักฟุตบอลชั้นยอด ผมรู้สึกโชคดีจริงๆที่มีเขาอยู่ในทีม โอบาเศร้าใจอดเจอปืนในแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้า ปีแอร์เอมริกโอบามยองกองหน้าบาร์เซโลนายืนยันว่าตนเองเศร้าที่ไม่ได้มีโอกาสเผชิญหน้ากับอาร์เซนอลทีมเก่าในแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้ากองหน้าชาวกาบองถูกพบที่โมนาโกก่อนรอบคัดเลือกรายการโมนาโกกลางปี โดยที่ชาร์ลเลอแกนนักขับเจ้าถิ่นของเฟอร์รารี่ผงาดคว้าตำแหน่งโพลโพซิชั่นไปครองก่อนจบซีซั่น ในการให้สัมภาษณ์สั้นๆกับ Sky Sport กองหน้าบาร์ซ่าได้แสดงความเคารพต่อทีมเก่าอย่างเดอะกันเนอร์ว่าเป็นเรื่องดีที่พวกเขาสามารถกลับคืนสู่ฟุตบอลยุโรปได้อีกครั้ง โอบามยองเปิดเผยว่าใช่อาร์เซนอลอยู่ใกล้จริงๆ และผมคิดว่าพวกเขาพัฒนาขึ้นมาก และผมรู้สึกเศร้าเล็กน้อย เพราะผมอยากเจอพวกเขาในแชมเปี้ยนลีก ผมมีเพื่อนมากมายที่นั่น แต่ผมหวังว่าพวกเขาจะพบสิ่งที่ดีที่สุดในซีซั่นหน้า ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องดีเช่นกันที่ได้กลับไปเล่นยูโรปาลีก และหวังว่าพวกเขาจะคว้าแชมป์ได้ สำหรับปืนใหญ่พลาดโควต้าแชมเปี้ยนลีกเพียงอันดับเดียว เนื่องจากมีคะแนนตามหลังคู่แข่งอย่างสเปอร์สสองคะแนน และจะได้ไปเล่นยูโรปาลีกในซีซั่นหน้า แฟนปืนเฮเอ็นเคเทียบรรลุข้อตกลงปืนใหญ่เตรียมต่อสัญญาใหม่ ห้า ปี สโมสรอาร์เซนอลทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกประสบความสำเร็จในการตกลงต่อสัญญากับเอ็ดดี้เอ็นเคเทีย กองหน้าเด็กปั้นของสโมสรเป็นเวลา ห้า ปีตามรายงานจากทวิตเตอร์ของฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวชื่อดังเชื้อสายอิตาเลียนได้รายงานผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวเมื่อช่วง สิบห้า นาฬิกาของทางอังกฤษ ว่าเดอะกันเนอร์ได้บรรลุข้อตกลงในสัญญาฉบับใหม่กับแนวรุกวัย ยี่สิบสอง ปีเป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเขาอาจจะย้ายออกจากถิ่นเอมิเรตสเตเดียมในช่วงซัมเมอร์นี้ สัญญาเดิมของ เอ็นเคเทีย จะหมดลงในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ และมีแนวโน้มว่าเจ้าตัวจะไม่อยู่กับทีมต่อไป ในขณะที่มีหลายสโมสรทั้งในพรีเมียร์ลีกและในยุโรป ที่ต้องการดึงนักเตะรายนี้ไปร่วมทีมแบบไม่มีค่าตัว อย่างไรก็ตามจากการโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในช่วงท้ายซีซั่น หลังจากที่ได้รับโอกาสจากมิเกลอาร์เตต้าทำให้มีข่าวการยื่นข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้พิจารณา และรายงานล่าสุดจากโรมาโน่ก็ระบุว่าทั้งสองฝ่ายสามารถบรรลุข้อตกลงกันได้เรียบร้อยแล้ว เหลือเพียงการจรดปากกาเซ็นสัญญากันอย่างเป็นทางการเท่านั้น ซึ่งหากทุกอย่างลุล่วงด้วยดีจะทำให้ เอ็นเคเทีย อยู่กับอาร์เซนอลต่อไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ปืนต้องจ่าย ยี่สิบ ล้านปอนด์ค่าตัวดิมาโก้ เดอะซันสื่อเจ้าดังของอังกฤษ รายงานว่าอินเตอร์มิลานต้องการค่าตัวของเฟเดริโก ดิมาโก้ที่ ยี่สิบ ล้านปอนด์ หลังมีข่าวว่าอาร์เซนอลอยากได้ตัวไปร่วมทีม แบ็กซ้ายวัย ยี่สิบสี่ ปี เป็นเด็กปั้นของทีมงูใหญ่ โดยอยู่กับทีมมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ ตอนอายุ เจ็ด ขวบเท่านั้น ก่อนขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในปี สองพันสิบสี่ แต่ตลอดเส้นทางที่ผ่านมา ถูกปล่อยให้หลายสโมสรยืมตัว ทั้งอัสโคลี เอมโปลี ปรามา และล่าสุดกาเวโรนา โดยเคยมีช่วงโดนขายให้ซิยง สโมสรในสวิตเซอร์แลนด์ใช้งาน ก่อนที่ทีมจะใช้ออปชั่นซื้อตัวกลับมา สื่อแดนผู้ดีเผยว่าทางปืนใหญ่กำลังมองหาแบ็กซ้ายมาเสริม โดยมีข่าวว่าดิมาโก้หลังจากมีข่าวพัวพันกับอารอนฮิกกี้แบ็กซ้ายของโบโลญญามาแล้ว แม้ว่าปัจจุบันทีมจะมีเคียวเรนเทียนี่เป็นตัวหลัก แต่นักเตะมีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนมาตลอด ในขณะที่นูโน่ตาวาเรสตัวสำรองก็ถูกมองยังไม่ดีพอ อย่างไรก็ตามรายงานเผยว่าอาร์เซนอลอาจจะต้องจ่ายเงินสูงถึง ยี่สิบ ล้านปอนด์หากต้องการดึงดิมาโก้มาร่วมทีมตามที่อินเตอร์มิลานตั้งเอาไว้ ซีซั่นนี้ดิมาโก้ลงเล่นไปทั้งหมด สี่สิบสอง เกมทุกรายการ รวม หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสอง นาที ทำได้ สอง ประตูกับ ห้า แอสซิสต์ คู่แข่งปืน โรม่าไร้ปัญหาค่าแรงแพงดิบาล่า โรม่าตกเป็นข่าวว่าได้หาวิธีจัดการกับความต้องการค่าแรงของเปาโลดิบาล่ากองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาแล้ว แต่เจ้าตัวยังคงรอข้อเสนอจากอินเตอร์มิลานก่อนจะทำการตัดสินใจ เปาโลดิบาล่าจะเป็นแข้งฟรีเอเย่นต์ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายน เมื่อสัญญาของเขากับยูเวนตุสหมดลง แม้ว่าจะมีความสนใจจากทีมในพรีเมียร์ลีกอย่างอาร์เซนอล แมนยู และสเปอร์ของอันโตนิโอคอนเต้ แต่ดูเหมือนว่าดิบาล่าอยากอยู่ในเซเรียอาต่อไป หลังอยู่กับม้าลายมานานหลายปี ขณะที่ก่อนหน้านี้ก็เล่นให้กับปาเลโม ตามรายงานข่าวจาก ที ซี Sport เปิดเผยว่าโรม่าและโจเซ่ โมรินโญ่กำลังพยายามโน้มน้าวให้ดาวเตะชาวอาร์เจนไตน์ย้ายมาอยู่กับพวกเขาหลังเพิ่งคว้าแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกได้สำเร็จ มีข้อเสียหลักๆอยู่สองอย่าง โดยอย่างแรกก็คือพวกเขาได้เล่นแค่ยูโรปาลีกซีซั่นหน้า ส่วนอีกด้านก็คือค่าแรงสูงสุดของเขา ตอนนี้คอริเอเร่เดโลสปอร์ตได้เปิดเผยว่าดิเอโกปินโตผู้อำนวยการกีฬาของโรม่าได้คำนวณวิธีที่จะบรรลุข้อตกลงค่าจ้าง เจ็ด ล้านยูโรต่อปี โดยเสนอเงิน ห้า ล้านยูโรบวกโบนัสที่จะเพิ่มขึ้นเมื่อสัญญาดำเนินไป มันไม่ต่างจากข้อเสนอของอินเตอร์ที่กำลังวางแผนอยู่ แต่ก็ยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอเข้ามาอย่างเป็นทางการ แหล่งข่าวยังระบุว่าการตัดสินใจไม่น่าจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เนื่องจากดีบาล่าจะใช้เวลาอย่างน้อย สองถึงสี่ สัปดาห์ ในการประเมินข้อเสนอทั้งหมด ค่าตัว สี่สิบ ล้านยูโรประมาณ สามสิบสี่ ล้านปอนด์ เพราะว่าเหลือสัญญาแค่ หนึ่ง ปีกับบาเยิร์นมิวนิก ค่าเหนื่อยราวๆ สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์อายุ ยี่สิบหก ปี ผลงานดีมาอย่างต่อเนื่องและรักษามาตรฐานเยี่ยม ทำ สิบ ประตูบวก และทำ สิบ แอสซิสต์บวกทุกซีซั่น เป็นผู้เล่นตำแหน่งปีกและมีประสบการณ์สูงที่ทีมกำลังขาดอยู่ อีกทั้งสามารถขยับไปยืนเป็นหน้าเป้าได้อีกด้วย มีโควต้าโฮมโกรนติดตัวเพราะอยู่อะคาเดมี่อาร์เซนอลเกิน สาม ปีก่อนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี มีใจย้ายมาอาร์เซนอล แอบมีใจให้กับโปรเจกต์อาริต้ากานาบี้ยังคงเป็นกันเนอร์เสมอตามดูเสมอมา โดยเฉพาะในชุดนี้ ย้อนบทสัมภาษณ์เซตกานาบี้ตัวรุกทีมชาติเยอรมันวัย ยี่สิบหก ปี เมื่อเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา ที่พูดถึงอาร์เซนอลอดีตต้นสังกัดของเขาที่อยู่ค้าแข้งนาน สี่ ปี สอง พันสิบสองถึงสองพันสิบหก และปัจจุบันมีข่าวเชื่อมโยงกับเขาที่เหลือสัญญากับบาเยิร์นมิวนิคแค่ สิบสอง เดือน และพร้อมจะปล่อยเขาออกจากทีมด้วยค่าตัว สี่สิบ ล้านยูโร ประมาณ สามสิบสี่ ล้านปอนด์ หลังจากการเจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่ไม่ลงตัว หากมีโอกาสผมมักดูเกมอาร์เซนอลอยู่เสมอ เพราะปืนใหญ่ยังคงอยู่ในใจผม แน่นอนผมรู้สึกมีความสุขเสมอ เมื่อไหร่ที่อาร์เซนอลเล่นได้ดี และชนะการแข่งขัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนนี้ ทีมอาร์เซนอลกำลังกลับมาแข็งแกร่งขึ้นอีกครั้ง